สวัสดีค่ะ หลังจากลงกล่องไม่กี่วัน วันนี้เจอหนอนลงแล้วนะคะ หลายต้น วันนี้ก็เลยจะมาทำการฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้ที่หมักยาเส้นไว้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะว่ามีอาการมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ไปดูค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย จะมีขี้หนอนอยู่เต็มเลยนะคะ ก็จะมีหนอนตัวเขียวๆเล็กๆอยู่นะคะ เมื่อเช้าได้ทำการจับออกแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำการฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้ที่หมักยาเส้นไว้นะคะ วันนี้ก็เลยจะทำการผสมยาเส้นกับน้ำส้มควันไม้นี่แหละนะคะ ที่หมักไว้จะนำมาฉีดพ่นบนบริเวณแปลงผักนะคะค่ะ การใช้น้ำส้มควันไม้ที่หมักกับยาเส้นไว้นะคะ ค่อนข้างที่จะเข้มข้นก็จริง แต่ว่าการใช้เนี่ยเราจะต้องใช้ฉีดค่อนข้างบ่อยนะคะ ถ้าเจอไม่หนักจริงๆเอาอยู่แน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของน้ำส้มควันไม้เนี่ยเขาจะมีรสฝาดแล้วก็กลั่นจากเปลือกไม้ ซึ่งแมลงก็จะไม่ชอบอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญเรานำมาหมักกับยาเส้นมันก็จะมีกลิ่นฉุน แล้วก็พวกแมลงเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะนะคะ เพราะว่าใช้อยู่แต่ว่ามันก็ต้องฉีดบ่อยๆ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรนะคะ มันถ้ามีสารจับใบจะผสมสารจับใบไปนิดๆก็ได้นะคะ มันจะได้อยู่ มันจะได้เกาะใบนานๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ ส่วนวิธีการใช้เนี่ยจะฉีดพ่นตอนเย็นนะคะ ตอนที่หมดแสงแดดแล้วน่าจะฉีดพ่นตอนเย็นแล้วก็ให้ใบแห้งถึงจะฉีดนะคะที่เห็นอยู่นี้เป็นวีเซอร์นะคะ Green Oak วีเซอร์ใบจะเป็นแบบนี้ใบจะเล็กกว่า Big Green นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยกำลังโตแล้วนะคะตัวนี้เป็นโอ๊กม่วงนะคะ สีค่อนข้างเข้มนะคะ เข้มกว่า Red Oak นะทุกคน เดี๋ยวไปฉีดพ่นน้ำหมักน้ำส้มควันไม้กันดีกว่านะคะ ไปค่ะ ค่ะ เวลาฉีดเวลาผสมนะคะ เราก็จะผสมตัวน้ำหมัก น้ำส้มควันไม้กับยาเส้นนะคะ ใช้ปริมาณ 2 ฝาน้ำอัดลมต่อน้ำ 1.5 ซีซี หรือกระปุกนี้นะคะ ก็ทำการฉีดพ่นไปเลย 3 วันต่อ 1 ครั้งนะคะ มันเป็นสมุนไพรก็เลยต้องฉีดบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่สารเคมีนะคะทุกคน แล้วก็ฉีดพ่นไปเลยค่ะ ตัวน้ำส้มควันไม้ก็จะมีสรรพคุณในการ มันเป็นกลั่นมาจากเปลือกไม้นะคะ ก็จะมีรสฝาด พวกแมลงต่างๆก็ไม่ชอบ แล้วก็จะมีกลิ่นฉุนด้วย รวมไปถึงยาเส้นด้วยนะคะ ก็จะไม่จำเป็นต้องใช้เคมีก็ได้นะคะ ถ้าไม่เจอหนักมากก็เอาอยู่นะคะ ทุกคน เพราะแอมก็ใช้อยู่ประจำนะคะ ถ่ายคนเดียวก็จะลำบากนิดนึงนะทุกคน ค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นไปให้หมด ให้ทั่วโรงเรือนเลยนะคะ ให้ทุกกล่องเลย สำหรับวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวขอตัวไปฉีดพ่น ตัวน้ำส้มควันไม้ก่อนนะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ